สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มากินราดหน้า เส้นหมี่โซบะนะคะ ทุกคนจ้าใส่บรอกโคลีแล้วก็เนื้อจ้าทุกคน มานะคะทุกคน มันห่อนเลยพี่น้องจ้ามาเด้อ อือหือ น้ำหายหมดเลยพี่น้องจ้าเอ้ย <laughs> น้ำหายหมดเลยพี่น้องจ้า อืดหมดแล้วพี่น้อง มานะคะทุกคน ราดหน้า ราดหน้า เนื้อ เส้นหมี่โซบะจ้ะทุกคนจ้ะบรอกโคลีใส่บรอกโคลีน้ำ มานะคะทุกคนจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มากินด้วยกันนะคะทุกคน มาเย็นแล้วนะคะทุกคนจ้ะ เนื้อจ้ะ อืม แซ่บพี่น้อง อร่อย มีเส้นโซบะ เลยเอามาทำเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ คิดเมนูแปลกๆ ทำเมนูแปลกๆ ชูกับได้เอามามาเนี่ย รีบ เย็นแล้วค่ะทุกคน อืม มีอยู่ ชอบเก็บไปในถุงถุงถุงเสื้อ มาแบบอะไรแต่งหน้าเด้อพี่น้องจ้ะ ทาลิปนิดนึงแค่นั้น <laughs> วันนี้มาแบบสมๆหน่อยเด้อพี่น้อง นะคะทุกคน หนาวอากาศหนาว เย็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง เมนูทำไปทั่วจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่เส้นโซบะ หิวข้าวพี่น้องจ้ะ หิวข้าว เย็นแล้วยังไม่ได้กินข้าว นี่กินสองเวลาสามเวลาหนูนะ เส้นหล่น เออ เรื่องที่ พี่สาว โทรมาบอกเรื่องปั๊มเสียนะคะทุกคนก็คือซ่อมได้ซ่อมได้แล้วนะคะ ก็คือ เครื่องปั๊มไม่ได้เสียแต่ว่าท่อน้ำแตก ท่อน้ำปั๊มอะที่ปั๊มน้ำขึ้นมาแตกค่ะทุกคน รอดตัวไปจ้ะทุกคนจ้ะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม บรอกโคลีหั่นยาวมาก นี่เอาก้านใส่ไปด้วย น้ำหายหมดเลย นี่ใส่เนื้อไม่เยอะนะคะทุกคน ใส่นิดเดียว เส้นอะเยอะ เส้นก้อนหนึ่งอะ ไม่ได้เผ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ก็คือ นี่ปวดตาค่ะ ถ้าจ้องแบบ โทรศัพท์ไปบ่อยนานๆเนี่ยนี่จะปวดตา <laughs> น้ำตาไหล ได้ยินได้ยินเสียงเหมือนน้องหมาจะมาเนี่ยได้กลิ่นเนื้อ จ้าทุกคนจ้ะ น้องหมามา ไปกินอาหารไม่ได้นะคะว่า ต้องหากินด้วยเหมือนกัน อืม ไปตรงครัวแล้วเดี๋ยวก็หาของกิน มาแล้ว Hold on, okay? เดี๋ยวต้องให้อาหารเขาแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวกินเสร็จก่อน มันไอแล้วทีนี้ กินไปแล้วหรอพี่น้อง อิ่มแล้ว เดี๋ยวไปให้อาหารน้องหมาก่อนนะจ้าทุกคน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะ